เออเออเอาแขมยังไงยังไงเออเออเออดีๆนะดีๆนะเออย่อตัวเอออะไรก็ได้ปากเปิดก็ได้เออเออ เออเอาปากเอาปากคีบเอาปากคีบเออเออ อะไรผิดผี แก อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ และสำหรับคำศัพท์เดี๋ยวนี้ขอเสนอคำว่า เรือผีผิดผีค่ะ เพราะแต่ว่าไม่เป็นไรให้อภัยเนาะเรียกว่ากิจกรรมเนาะโอเคโอเคนะ เออเออเอ้ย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 ยังไงยังไง ยังไง ว้าย เอาใหม่เหลืออีกสามใบอีกสามใบ เออมา มายังไงได้ไหมได้ไหมพี่บาสยังไงพี่บาสพี่บาสเอ้ยพี่บาสยังไงเอ้ย เอ้ย คู่นี้มันจูบจริงเลยคู่นี้มันจูบจริงจูบจริงเห็นเห็นเห็น โอ๊ตเห็นโอ๊ตเห็น เขาจูบกันเขาจูบกันทุกคนเขาจูบกัน อะไรนะ เออเออเออเราเราต้องช่วยกันฉีด อ่ะต่อไปใบที่สามมา ตัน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 เฮ้ยอันนี้ยังไงก็ได้หนูหนูอยากเอายังไงหนูบอกพี่ ยังไงยังไงอยากอยากได้ยังไง อะไรนะคะ น้องยังเด็ก ก็แล้วแต่ อะไรนะมือไม่ได้ค่ะมือไม่อ่ะต่อไปอันนี้ละกันอ่ะ คอเหรอ ให้เขาให้เขาแบบง่ายๆละกันง่ายๆละกัน อ่ะ เอ้ยก็เราเราก็อยากให้วิธีเราสั่งเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เออ เอออยากให้มันซ้ำสิ เออ เออเอออ่ะยังไงยังไงอ่ะ อ่ะหาทางกันเอาอ่ะหาทางกันเอาเองเอ้า เออเอออ่ะอ่ะ อะไรนะ อยู่แล้วจ้ะ เอออ่ะต่อไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ถ้าหล่นเอาใหม่นะหล่นเอาใหม่ ใบเดิมเลยใบเดิมเลย อันไหนก็ได้เออเออง่ายๆเหลืออีกสองนี่เหลืออีกสองใบนะหนูเหลืออีกสองใบ
ทำไมเกมนี้มันยาวจัง
อะไรนะ
เกมนี้มันยาว
ก็ ฉันชอบแบบนี้ อ่ะต่อไปยังไงเออเอาแก้มแล้วแก้มจิมมี่ยังไงลูกจิมมี่ จิมมี่ยังไงลูกจิมมี่ยังไงจิมมี่ไหวไหวไหวโอ้ย เอออ่ะน้องเพชรยังไงน้องเพชรน้องเพชรเอออ่ะต่อพี่บาสยังไงพี่บาสรับจบพี่บาสรับจบบาสรับจบ เออเอาง่ายก็ง่ายอยู่นะเห็นปะ รอบนี้อยากอยากให้อยากให้น้องทำแบบนี้แบบนี้ อีกสองใบทีเดียวเลยเนาะสองใบทีเดียวเลยเนาะ อ่ะทีเดียว mission ไพ่สองใบ ทำได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัว อย่างนี้ เออทำงี้อันนี้คือแบบทุกคน ทุกคนรอบนี้นะรอบนี้ให้ทุกคนทำแบบนี้ โอเคไหม แบบนี้นะ อ่ะทุกคนทำตามสิหนึ่งสองสาม แม่ทำมาได้แล้วแม่หน้ายู่คนแรกเลยเมื่อกี้ อะไรนะฮะ ตึงโบ รุ่นนี้ไม่ต้องโบหรอก บอกให้อ่ะต่อไปมาหนูมาทำเงี้ย อาปากเขาเรียกว่าอาปากกับจมูกตรงเนี้ยคีบไว้นะหนึ่งสองสามคีบคีบ เออเอาให้ได้นะอย่าให้หล่นนะอย่าให้หล่นนะ ได้ไหมลูกเออหนูเออเอออุ๊ยอุ๊ยปากอะปากอะเออ แกเขาเกือบจุ๊บกันแล้วว่ะเออยังไงยังไงยังไง ไอ้ หล่นเริ่มใหม่หล่นเริ่มใหม่หล่นเริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่เลย อะไรนะ ผีภาคเหรอ รู้ดีแล้วเนี่ยเราอะ เออต่อต่อยังไงยังไงเออเออเอาแล้วเอาแล้วแคมยังไงแคมแคมเออเออเออ ยังไงช้าช้าแม่บอกแม่บอกขอช้าช้าเอ้ยจิมน้องจิมมี่ลูกอุ้ยอุ้ยจิมมี่จิมมี่อย่าจับแขนกันอย่าจับแขนกันเออเออเออค่อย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 น้องเพชรยังไงลูกน้องเพชรยังไงน้องเพชร เออน้องเพชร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  เดี๋ยวฉันจะดูนะใครจะเดี๋ยวพอปากโดนกันฉันจะจิกหลังให้อุ้ยพี่บาสพี่บาสอย่ายื่นปากแบบนี้พี่บาสอย่ายื่นปากแบบนี้พี่บาสพี่บาสพี่บาสทำหน้ามูมูเอามาเออเออนั่นแหละอ่ะ
กัปตันใจเย็นเนาะ
ไม่ไม่ได้อะไรนะแม่นั่งเก่งนั่งจิกเท้าตรงนี้จิกนี้อย่างนี้ เห็นเห็นเออ อ่ะจบแล้วปรบมือให้กับนักแสดงของเราหน่อยสำหรับเกมนะครับอะไรนะไพ่เลยนะ อ๋อสำหรับเกมนี้ไพ่มหาชกันเฮเฮเละ <laughs> อ่ะปรบมือให้กับแสดงของเราหน่อยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ